วันนี้นะครับเรามาถ่ายทำถึงจังหวัดปทุมธานี อาจจะมีสัญญาณหรือการดำเนินงานบนโลกออนไลน์กับ onsite
ครับสวัสดีครับผม
อาจจะสะดุดนิดนึงเรียนเชิญเลยครับ
วิเชียรวิกุลกิ่นนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลาง เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ชาวบึงทองหลางของเรานี้ก็ มีวัดจำนวน มากครับประมาณสัก 7-8 วัด ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีท่านพระครูวิรุณสุตกุลที่ได้นำโครงการดีๆ แล้วก็ การสัมมนาเชิงวิชาการดีๆเข้ามาบึงทองหลางของเรา ต้องขอขอบคุณมาก เนื่องจากบึงทองหลางของเราเนี่ยมีวัดเป็นจำนวนมาก ที่ก็จะมีเข้ามาอีกเยอะมีเยอะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น เดี๋ยวนี้ก็โรคโควิดก็เยอะอะไรก็แยะเพราะว่าการนิมิตหมายที่ว่าเราจะได้เตาเผาดีๆมาฆ่าเชื้อโควิดนะฮะสารก่อมะเร็งหรือเชื้อโรคก็จะไม่มี นะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องฟอร์มาลีนบางครั้งฟอร์มาลีนก็มีนะครับเรา ก็ใช้เตาเผาที่ดีคุณภาพดีฟอร์มาลีนก็จะไม่หลุดกระจายออกไป สังเกตว่าคนเผา ขยะ เขาเผาศพเนี่ย หลายหลายท่านครับที่เป็นมะเร็งเยอะบางครั้งก็ติดโรคเอดส์ด้วย บางครั้งติดโรคเอดส์ด้วยเพราะว่าก็มีหลายท่านนะครับพอดีในตำบลของเรา ก็มีนะมีค่าที่ติดเชื้อโรคก็มีนะครับเราก็ต้องดูแลกันไป แต่ก็ต้องขอขอบคุณพระครูพิรุณวิสุทธิกุลด้วยนะครับที่ได้ สัมมนาเชิงวิชาการดีๆเข้ามานี้ผมขอขอบคุณแทนพ่อแม่พี่น้องชาวบึงทองหลางด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับ ท่าน ให้เดินทางมาให้กำลังใจกับทีมวิจัย และ ท่านก็เป็นหัวหน้าชุมชน แล้วก็อยู่บริเวณชุมชนวัดพิรุณศาสตร์นี้ด้วย ก็น่าจะใช้ ไม่อยากจะใช้คำว่าใช้ประโยชน์ร่วมกัน จริงๆก็ไม่อยากให้ใช้นะครับ แต่ บอกว่าเตาเผาศพเนี่ย สร้าง ทีมวิจัยเวลาไปพูดที่ไหนก็บอกอ้าวสร้างให้ตัวเองเหรอสร้างให้ตัวเองเหรอไม่ใช่นะครับ เราก็สร้างเพื่อที่จะ ลดสารก่อมะเร็งอย่างที่ท่านนายกอบต.องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ บึงทองหลางได้กล่าวไปแล้วนะครับ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มีเชื้ออันตรายเกิดขึ้น เช่น โควิดในปัจจุบันโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 เนี่ยมันดับชีวิตไปหลายรายละ แล้วอดีตเราก็เคยเจอมาก็คือเอดส์หรือ HIV ที่เราถูกประสบ ปัญหาตรงนั้นก็ผ่านพ้นตรงนั้นมาก็ต้องมีการบริหารจัดการเกิดขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็คือในบริเวณชุมชนแห่งนี้มี 7-8 วัดด้วยกัน ถ้าเราจะขยายผลเราคงจะต้องใช้ 7-8 วัดเนี่ยมาศึกษาในเชิงพื้นที่ร่วมกันแถวแถว คลอง10นะครับคลอง10ตำบลบึงทองหลางอำเภอลำลูกกาแห่งนี้นะครับตรงนี้นะครับอาจจะเป็นจุดแรกตำบลแรกอำเภอแรกจังหวัดแรกแล้วก็เป็นประเทศไทยประเทศแรกด้วยที่มีเครื่องนะครับมีเครื่องยนต์กลไกอัจฉริยะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับลำดับต่อไปครับไม่ทราบว่าท่านผู้อำนวยการ กองตรวจมลพิษกรมควบคุมมลพิษท่านอยู่ในซูมหรือเปล่าครับ จะเรียนเชิญเป็นท่านต่อไปครับ
อยู่ค่ะ
สวัสดีครับท่านผอ.
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แชร์เลยแล้วกันนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ในเรื่องของเรื่องเตาเผาศพนะคะ จริงต้องเรียนว่าที่เกี่ยวข้องอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือ เรื่องของเตาเผาศพที่ถูกประกาศเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษที่ต้องถูกควบคุมเรื่องการปล่อยทิ้งอากาศเสียตามพรบสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยเตาเผาศพเนี่ยเป็นหนึ่งประเภทของแหล่งกำเนิดมลพิษที่ถูกควบคุมนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ใช่เตาเผาศพของทุกวัดที่อยู่ในประเทศไทยที่ถูกควบคุมนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็กฎหมายเนี่ยระบุเอาไว้เฉพาะว่าจะเป็นเตาเผาศพที่สร้างขึ้นในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ เรื่องของเขตเมืองพัทยา เขตเทศบาลนคร แล้วก็เขตเทศบาลเมืองนะคะ ก็คือเตาที่อยู่ในลักษณะที่อยู่ในชุมชนนะคะ ที่ต้องถูกควบคุม ทีนี้ในกรณีของเรื่องประเด็นปัญหาเรื่องเตาเผาศพเนี่ยนะคะ ที่อาจจะสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้นะคะสำหรับ กรมควบคุมมลพิษเนี่ย จริง ที่เราได้รับเรื่องลักษณะที่เป็นเรื่องร้องเรียนกันเลยนะคะ เรื่องร้องเรียนเนี่ยที่มีคนร้องเรียนเข้ามานะคะ ว่าได้รับ ความเดือดร้อนรำคาญนะคะ จากเตาเผาศพเนี่ย จริงๆตั้งแต่จากสถิติที่เรารวบรวมนะคะ ที่กรมควบคุมมลพิษได้รับมาเนี่ยในปีตั้งแต่ปี 62 ถึงปี 64 เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 9 เคสนะคะ ที่อยู่ในทั้งหมดเนี้ยอยู่ในกรุงเทพแล้วก็อยู่แถวแถวนนทบุรีนะคะ ประเด็นในการร้องเรียนเนี่ย ก็คือมีอยู่2ประเด็นนะคะ ก็คือเรื่องของฝุ่นกับกลิ่นเหม็นจะมาคู่กันนะคะ เวลาผู้ร้องร้องเนี่ยก็จะบอกว่ามีเรื่องของฝุ่นละอองนะคะ ที่เขาได้รับผลกระทบ แล้วก็มีเรื่องของกลิ่นเหม็นนะคะ ทีนี้ในการตรวจสอบนะคะ ในการตรวจสอบเนี่ย จากที่เราลงตรวจสอบประเด็นปัญหานะคะ สาเหตุของปัญหาเนี่ยก็จะพบว่า ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เตาที่ เตาเผาเนี่ยที่อยู่ในเขตเมืองเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราไปตรวจเนี่ยส่วนใหญ่จะมี2ห้องเผาเกือบทั้งหมดเลยนะคะ แต่ประเด็นปัญหาที่อาจจะก่อให้เกิดเหตุเดือดร้อนรำคาญกับประชาชนได้เนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของการโอเปเรตตัวเตานะคะ ที่ถ้าเราเข้าไปดูในรายละเอียดแล้วเนี่ยก็จะพบว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะโอเปเรตในอุณหภูมิที่ไม่ถึงนะคะ ตามที่ คำแนะนำกำหนดเอาไว้นะคะอุณหภูมิจะต่ำกว่านะคะ จะต่ำกว่าที่กำหนดเอาไว้นะคะแล้วก็ในเรื่องของการอุ่น ตามคำแนะนำเนี่ยในเรื่องของเตาเผาที่2ที่เป็นตัวเผาควันเนี่ยนะคะบางครั้งก็ไม่มีการอุ่นเตาเอาไว้ก่อนนะคะก็จะทำให้เกิดปัญหาที่ว่า เรื่องของการเผาตัวควันเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นไม่สมบูรณ์นะคะทีนี้ในเรื่องของการควบคุมเนี่ยที่ฉันนำเรียนเอาไว้ว่า เราจริงๆเตาเผาศพเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษที่ต้องถูกควบคุมเลยนะคะลักษณะของการควบคุมเนี่ยก็คือจะเป็นการควบคุมเรื่องของค่าความทึบแสงก็คือควบคุมเขม่าวควันที่ออกไปจากตัวปล่องนะคะซึ่งมันก็จะมีเรื่องของค่ามาตรฐานที่กำหนดอยู่นะคะวิธีการตรวจสอบนะคะก็มีวิธีการตรวจสอบก็คือวิธีการตรวจสอบที่ใช้วิธีที่เราเรียกว่าใช้ Ringelmann method นะคะก็คือดูเรื่องของความทึบแสง จากที่ตรวจสอบมาเนี่ย ก็จะมีบางวัดนะคะที่มีค่าเกินค่ามาตรฐานอยู่นะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องของหลักอย่างที่ฉันนำเรียนเรื่องของการ operate ตัวเตาที่ยังมีปัญหาอยู่นะคะในเรื่องแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ถ้าเราสอบถามเรื่องของการเรื่องนอกจากเรื่องของการ operate ในเรื่องของอุณหภูมิแล้วนะคะปัญหาที่เจออีกอันนึงก็คือเรื่องของการไม่เอาสิ่งของ ที่ใช้ การไม่เอาสิ่งของที่ประกอบนะคะ ประกอบในพิธีศพเนี่ยเอาออกนะคะบางทีก็คืออย่างที่เราไปเจอที่วัดหนึ่งนะคะก็คือทางญาติเนี่ยไม่ยินยอมนะคะต้องการที่จะประสงค์ที่จะเผาไปทั้งหมดนะคะมันก็ส่วนใหญ่แล้วญาติจะไม่ยินยอมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดประเด็นที่ว่าลักษณะการเผามันก็จะมีมลพิษที่เราไม่พึงประสงค์นะคะอย่างเช่นเพราะว่าองค์ประกอบเนี่ยที่อยู่ที่ประกอบกับ ศพหรือประกอบกับโลงเนี่ยนะคะมันก็จะมีสารก่อให้เกิดสารพิษได้ถ้าเรามีการเผาไหม้นะคะอย่างเช่นเรื่องที่ทางการเสวนาครั้งนี้เรื่องของการศึกษาในเรื่องของไดออกซินนะคะก็จะทำให้เกิดสารประเภทพวกนี้ขึ้นมาได้นะคะอีกประเด็นหนึ่งที่เจอก็คือเรื่องของสภาพของเตานะคะที่ขาดการบำรุงรักษาเนี่ยนะคะบางเตาเนี่ยคือที่เป็นประเด็นเรื่องร้องเรียนเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็คือมีความชำรุดทรุดโทรมนะคะมีเรื่องของบางทีเนี่ย เรื่องของตัว ควันเนี่ยไม่ได้ถูกรวบรวมเข้าไปนะคะไม่ได้ถูกรวบรวมเข้าไปในห้องเผาเพราะว่าตัวเตาเนี่ยมันชำรุดนะคะประตูพวกประตูที่จะเป็นประตูที่จะเอาศพเข้านะคะพวกนี้ควันมันก็จะลีกออกมาอันนี้ในกรณีอย่างเงี้ยนะคะที่ผู้ตรวจไปตรวจแล้วก็จะเจอเลยว่ามันเกิดความชำรุดทรุดโทรมไม่สามารถที่จะเก็บรวบรวมควันเข้าไปได้และทำการเผานะคะมันก็จะเกิดเขม่าวควันฟุ้งกระจายออกมาข้างนอกนะคะแล้วก็เป็นสาเหตุของการร้องเรียนของประชาชนที่อาศัยอยู่รอบข้างวัดนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักๆที่เราเจอค่ะ
ขอบคุณมากครับท่านผู้อำนวยการกองตรวจมลพิษกรมควบคุมมลพิษ ท่าน ได้อะไรฮะได้ เรื่องร้องเรียนแล้วกันจาก ผู้ที่ได้รับผลกระทบในชุมชนที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและก็เขตปริมณฑล จังหวัดใกล้เคียงคือจังหวัดนนทบุรี ผลที่ออกมาเนี่ย ได้ฟังอย่างชัดเจนก็คือเรื่องของฝุ่นปกติฝุ่นในธรรมชาติก็มีอยู่แล้ว แล้วยิ่งเผาศพไปด้วยมันก็จะเกิดฝุ่นเบาที่ลอยไปตกบ้านใครเนี่ยเราก็ไม่รู้แหละว่า มันเป็นฝุ่นอะไรยังไงชาวบ้านอาจจะไม่รู้แต่พอนานๆไปก็จะรับรู้ว่าอ๋อเป็นฝุ่นจากกิจกรรมที่มีฌาปนกิจนะครับในบริเวณใกล้ๆแถวนั้น และกลิ่นครับกลิ่นนี้แน่นอนแล้วว่าใครอยู่เหนือลมใครอยู่ใต้ลม นะการสร้างบ้านก็จะมีผลกระทบเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะต้องสร้างตามหลักฮวงจุ้ยหรือเปล่าหลักฮวงก็คือลมจุ้ยก็คือน้ำหลักฮวงจุ้ยหลักๆเลยก็คือการตั้งหน้าบ้านให้ต้องลมฤดูหนาวจะมาทางทะเลหรือเปล่าหรือทาง แม่น้ำลง ฤดูร้อนก็จะเข้าสู่บ้าน ในอีกทิศทางหนึ่งเข้าทางหน้าต่างเข้าทางประตูก็ได้รับผลกระทบโดยตรงก็คือเรื่องของฮวงและจุยก็คือน้ำและลมดังนั้นก็คือแน่นอนแล้วว่าใครอยู่ใต้ลมเหนือลมก็จะได้ผลกระทบ ที่มันแตกต่างกันไปท่านผู้ในการกล่าวได้ชัดเจนเลยนะครับที่สะท้อนให้เราเห็นว่ามันมีผลกระทบตามมาในประเด็นที่2นะครับก็คือผลกระทบด้านมลพิษที่เกิดจากการเผาศพนะครับ ก็ค่อนข้างมีอยู่ในระดับ ไม่น้อยก็ถือว่ามากนะครับที่อยู่ในชุมชนนั้นๆแน่นอนละครับไม่ทราบว่าตอนนี้ท่านดร.วิจารณ์สิมาฉายาท่านอยู่ในซูมกับเราหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ ครับ อยู่ไหมครับถ้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะรอท่านอยู่เรื่อยๆนะครับก็ลำดับต่อไปคงจะเข้าสู่ ตอนนี้ นะครับ คุณชาตรีวัฒนเขจร ท่านอยู่ในซูมไหมครับ ไม่อยู่นะครับ
ครับครับครับอยู่ครับ
เอาอยู่นะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับในประเด็นนี้ท่านดำรงตำแหน่งรองปลัดกรุงเทพมหานครเป็นตัวแทนให้การสัมภาษณ์นะครับให้ข้อมูลเรียนเชิญเลยครับ
ครับผมครับครับกับสวัสดีครับ สำหรับกรุงเทพมหานครเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีวัดทั้งหมดนะครับอยู่ 435 วัดในกรุงเทพมหานครนี่นะครับก็เป็นวัดที่ได้ขึ้นทะเบียนและมีใบอนุญาตจัดตั้ง เมรุนี่นะครับตามพรบสุสานและฌาปนสถานเนี่ย 2528 เนี่ยอยู่จำนวน 308 แห่ง ในกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งทั้ง 308 แห่งนี้ก็จะมีเตาเผาศพนะครับที่ได้มาตรฐานของกรุงเทพมหานครนะครับอยู่ในระดับที่เรียกว่ามี2ห้องเผานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะ ขออนุญาตกราบเรียนว่า มาตรฐานของขั้นต่ำของเตาเผาปลอดมลพิษของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2544 แล้วนะครับเรามีคณะกรรมการที่จะพิจารณามาตรฐานของ เตาเผาศพปลอดมลพิษนะครับรวมทั้งคุณสมบัติของเตาเผานะครับซึ่งผมขออนุญาตกราบเรียนคร่าวๆนะครับ อย่างเช่นมาตรฐานขั้นต่ำของเตาเผามลพิษของกทมเนี่ย หนึ่งนะครับก็จะต้องมีแบบเป็นแบบที่มี2ห้องเผานะครับก็คือห้องเผาแรกเนี่ยก็จะเป็นห้องเผาศพนะครับแล้วก็ห้องเผาที่2ก็จะเป็นห้องเผาควันนะครับแล้วก็มีการควบคุมอุณหภูมิเนี่ยในห้องเผาควันเนี่ยไม่น้อยกว่า850องศานะครับตลอดระยะเวลาในการเผาไหม้นะครับ ประเด็นต่อไปก็คือมีระยะเวลาในการเผา ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นควันและแก๊สนี่นะครับในห้องเผาควันเนี่ยไม่น้อยกว่า1วินาทีนะครับ มีการวัดอุณหภูมิในห้องเผา นะครับโดยอุณหภูมิเนี่ยจะต้องแสดงเห็นได้ชัดเจน นะครับรวมทั้งมีระบบมีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากความร้อนและเปลวไฟในกรณีที่เราเปิดประตูเตาเผาศพในเตาเผาแรกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเผาเนี่ยนะครับมันจะต้องมีการอุ่นเตาเผาควัน นะครับให้มีอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า850องศานะครับจนถึงระดับแล้วเนี่ยถึงจะเริ่มทำการเผาศพได้ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่มีการเผาแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการตรวจวัดคุณภาพอากาศที่ระบายออกจากปล่องของเตาเผา นะครับเพื่อเป็นการทดสอบประสิทธิภาพในการเผา นะครับซึ่งค่ามลพิษทางอากาศเนี่ยจะต้องอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นค่าฝุ่นละอองก็ดีค่าคาร์บอนมอนอกไซด์ค่า ซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือ ออกไซด์ของไนโตรเจนนะครับรวมทั้งความทึบแสงของเขม่าวควันด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรฐานขั้นต่ำที่กทมกำหนดว่า ทุกเตาในวัดในกรุงเทพมหานครเนี่ยจะต้องได้มาตรฐานตามนี้นะครับซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2544 แล้วนะครับส่วนในเรื่องของคุณสมบัติของเตาเนี่ยนะครับก็จะมีการกำหนดในเรื่องของ คุณสมบัติของเตาไม่ว่าจะเป็น ห้องเผาแรกนะครับก็จะต้องทำหน้าที่ในการเผาศพและวัสดุอื่นๆเช่นดอกไม้จันทน์นะครับส่วนห้องเผาสุดท้ายเนี่ยก็เอาไว้เผาแก๊สเผาควันนะครับโดยเชื้อเพลิงที่ใช้ก็คงจะต้องเป็นดีเซลและก๊าซหุงต้ม นะครับ โครงสร้างภายนอกนี่ก็ต้องมีความแข็งแรงนะครับทำด้วยวัสดุทนไฟ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต้องทนความร้อนได้ไม่น้อยกว่า 1,400 องศา นะครับมีฉนวนที่จะป้องกันความร้อนนะครับโดยเฉพาะผิวนอกของเตาเนี่ยก็ต้อง ผิวนอกของเตาอาจจะต้องมีอุณหภูมิไม่เกิน 65 องศาตลอดระยะเวลาในการเผา นะครับการเปิดปิดประตูอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับจะต้องมีการป้องกันเปลวไฟและความร้อนเนี่ย ออกมาภายนอก นะครับ รวมทั้งเนี่ย คุณภาพของผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นหัวเผาก็ดีจะต้องได้มาตรฐานทางยุโรปหรือทางอเมริกานะครับผม
เรียนท่านประธานนะครับ
ครับ นอกนั้นก็เป็นในเรื่องของการควบคุมคุณภาพอากาศนะครับรวมทั้งจะได้มีการกำหนดในเรื่องของ คุณสมบัติของผู้แทนจำหน่ายด้วยจะต้องมี คุณสมบัติอย่างไรมีการอบรมมีการบำรุงรักษามีการตรวจสภาพของเตานะครับอันนี้ก็เป็นมาตรฐานที่กทม.กำหนดแล้วก็ ใช้สำหรับเป็นมาตรฐานของเตาเผาศพในวัดของกรุงเทพมหานครทั้งหมด นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่308แห่งที่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ใช้ทั้งน้ำมันดีเซลประมาณ 95% แล้วก็ LPG ที่เหลือเป็น LPG นะครับเพราะนั้นอันนี้ก็เรียนในเบื้องต้นว่ากรุงเทพมหานครก็ได้มีการกำหนดมาตรฐานของเตาปลอดมลพิษซึ่งให้กรุงเทพมหานครเนี่ยกำหนดให้วัดในกรุงเทพมหานครเนี่ยได้ใช้ตามมาตรฐานนี้นะครับก็ขออนุญาตเรียนในเบื้องต้นครับผม
ครับเป็นข้อมูลสำคัญที่คณะวิจัย น่าจะนำไป ทบทวนแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนเติมเต็มให้เล่มฉบับสมบูรณ์รายงานการวิจัยน่าจะครบนะครับที่ท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครนะครับ เข้ามานำเสนอข้อมูลถึงปัจจัยที่สำคัญในการใช้เตาเผาส่วนใหญ่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีการกำหนดมาตรฐานไว้แล้วว่าจะต้องมีการสร้างให้มันมีมาตรฐานตาม กรุงเทพมหานครกำหนดอย่างไรโดยที่ตัวแปรสำคัญเลยนะครับเป็นสารตั้งต้นเลยก็ว่าได้ก็คือเรื่องของระยะเวลาในการเผาอุณหภูมินะครับในการเผาวิธีการและจะต้องให้องค์ความรู้กับผู้ใช้เครื่องนี้ด้วยไม่ว่าจะต้องมีการอบรม ต้องมีการใช้ งานต่างๆมันทำให้เกิดสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าองค์ความรู้ที่ไปต่อยอดในชุมชนและสังคมเชื่อแน่ว่าสาร ที่มันจะทำให้สุขภาพเนี่ยเรา สึกหรอหรือ ซ่อมแซมไม่ทันเนี่ยมันก็จะลดเบาหรือไม่มีเลยเกิดขึ้นในชุมชนนั้นๆเราจะสร้างชุมชนต้นแบบร่วมกันในภายใต้งานวิจัยตรงนี้นะครับตอนนี้สัญญาณมาดีมากเลยครับคือท่านดร.วิจารณ์ สิมาฉายาท่านผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยและเลขาธิการองค์การธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนมูลนิธิสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยและ ท่านเคยดำรงตำแหน่งอดีตปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสวัสดีครับ ท่านอยู่ในซูมแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับได้ยินนะครับ
ได้ยินครับ เรียนเชิญเลยครับ
ครับท่านรอง ปลัดชาตรีก็ให้ข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นประเด็นในอดีตที่ผ่านมานะครับนอกจากเราจะ เอาพัฒนาเตาเผาให้สู่มาตรฐานนะครับที่มีห้องเผา2ห้องนะครับประเด็นที่ประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมที่คนทั่วไปห่วงเรื่องของการเผาศพนะครับก็คือก่อถ้าการเผาที่ไม่ควบคุมอุณหภูมิเผาเตาเผาไม่ได้มาตรฐานนะฮะสิ่งที่ออกมาก็คือเรื่องของสารมลพิษต่างๆทางอากาศนะครับโดยเฉพาะยิ่งสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งนะฮะสาร2ตัวที่ทุกคนห่วงมากก็คือไดออกซินกับฟิวแรนนะฮะซึ่งการตรวจสอบนี่ก็พบ นะฮะใน อดีตที่ผ่านมานะครับก็อยากให้เอานะครับเวลาเชื่อมโยงนะครับเตาเผามาตรฐานกับการระบายมลพิษมาตรฐานอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องดูแลควบคู่กันไปนะครับเวลามีมาตรฐานการเผานะฮะการดูแลรักษาระบบนะฮะเตาเผานี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะฮะเพราะบางวัดนี่นะฮะก็ไม่ได้ดูแลมีเตาเผามาตรฐานนะฮะไม่ได้ดูแลไม่ได้ควบคุม นะฮะซึ่งบางสิ่งที่มันเสียหายก็ต้องซ่อมแซมนะฮะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอีกอันหนึ่งความเข้าใจนะครับเพราะว่า ไอ้มาตรฐานต่างๆนะครับเตาเผาที่ได้มาตรฐานแล้วเราก็ส่งมอบให้สัปเหร่อนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างความรู้ความเข้าใจในการควบคุมดูแลนะฮะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับตอนที่อยู่กรมควบคุมมลพิษนะครับผมก็เคย อบรมสัปเหร่อนะครับในการดูแลรักษาระบบเตาเผานะครับเผาอย่างไรให้เกิดมลพิษน้อยนะซึ่งตรงนี้เราต้องสร้างความรู้ความเข้าใจกันอย่าง ต่อเนื่องนะครับ อย่างกรุงเทพมหานครก็หลายวัดก็ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็วัดส่วนใหญ่ก็จะปรับไปสู่มาตรฐานทั้งระบบเตาระบบการดูแลนะฮะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็อยากให้ความสำคัญของวัดที่ นะฮะใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้จะต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ วัดที่อยู่ใกล้ชุมชนเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นผลกระทบเกี่ยวข้องกับสุขภาพอนามัยของ พี่น้องประชาชนด้วยนะครับก็ขอให้เชื่อมโยงกับค่ามาตรฐานของเตาเผา นะที่ทางกรมควบคุมมลพิษประกาศนะครับว่าไอ้ตรงนี้เป็นมาตรฐานหรือไม่มันต้องตรวจสอบนะ ไปว่า สิ่งที่ปล่อยออกมานะฮะเป็นไปตามนะฮะต่ำกว่าค่าที่กำหนดหรือเปล่า นะซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็ เวลาเตาเผาหลายวัดก็บ่นนะฮะโอ้ถ้าเตาเผาบำบัดมลพิษมูลค่าสูงมันค่อนข้างแพงนะฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งว่านะฮะภาครัฐ จะช่วยวัดในเรื่องนี้อย่างไรนะครับซึ่งวัดถ้ามี งานศพเยอะๆตรงนี้เขาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าบางวัดก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับซึ่งก็หลายวัดที่จะมา ขอเรื่องงบประมาณนะครับจัดสรรงบประมาณในการดำเนินงานนะฮะซึ่งถ้าเรามีแบบมาตรฐานออกแบบมาตรฐาน นะฮะก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือภาครัฐเองก็น่าจะมีส่วนสนับสนุนใน เรื่องนี้นะครับหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองนะครับครับขอบคุณครับ
ครับท่านผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยพูดได้อย่างน่าสนใจอย่างยิ่งว่าตอนนี้เนี่ย ท่านผู้บริหารระดับประเทศแล้วกันให้ความสำคัญอย่างยิ่งเลย นะครับว่าการสร้างสิ่งประดิษฐ์อะไรขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานแน่นอนในการสร้างเตาเผาเนี่ยมันต้องมี5มาตรฐาน แต่ถ้า5มาตรฐานเนี่ยท่านยังไม่ได้เปิดเผยผมก็ยังไม่ได้ศึกษามา เพิ่งจะมาทราบวันนี้แหละว่ามันมีมาตรฐานที่ทางกรุงเทพมหานครกำหนดแน่นอนแล้วว่า ตอนนี้เนี่ย เรามีการสูญเสียชีวิตมาก พอมากแล้วปุ๊บมันคือตัวแปรต้นครับจำนวน แต่ทำยังไงนะครับเตาเผาเราใช้ประจำทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็ต้องมีการสึกหรอมีการ maintenance หรือว่ามีการซ่อมแซมอยู่เรื่อยๆก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ ตรงนี้แหละถ้าเกิดมันไม่ได้มาตรฐานมันก็จะส่อให้เกิดสารที่เป็นพระเอกของเราในวันนี้ก็ได้คือ2ตัวด้วยกัน2สารไดออกซินกับฟิแลนซ์2สารนี้แหละมันเป็นสารก่อมะเร็ง ทุกคนก็รู้แล้วว่ามันมีผลกระทบต่อร่างกายและสุขภาพอนามัยถึงแม้ว่าเราจะกินดีอยู่ดีมีกินสารอาหารที่เป็นประโยชน์แต่สารนี้เข้าไปในร่างกายก็จะ ก่อเกิดมะเร็งในร่างกายของเราโดยที่จุดไหนเราก็ไม่ทราบนอกจากต้องไปตรวจสุขภาพเป็นประจำต่อเนื่องกันทุกๆ6 เดือน 1 ปีนะครับดังนั้นคือแน่นอนแล้วว่าตอนนี้ท่านผู้บริหารประเทศให้ความสำคัญแล้วก็เชื่อว่างานวิจัยนี้ก็จะนำผลไปต่อยอดในอนาคตได้เดี๋ยวก่อนที่ คุณปรีชาพัฒน์สอนสิริจะพูดเรื่องการออกแบบแต่เมื่อกี้ท่านผอ.พูดถึงเรื่องของสาร2ตัวนี้ที่คือพระเอกเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นคุณวิโรจน์จันศรีผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบวิเคราะห์ชั้นสูงสำหรับไดออกซิลและฟิวแลนคุณศิลาจงใจรักและก็คุณไพรัตน์กำเนิดรักษานะครับ ทั้ง3ท่านเนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญด้านคุณภาพอากาศ มีการ ตรวจสอบค่าไดออกซิลและ ฟิวแลนซ์ เป็นอย่างไรมันมีความหมายอย่างไรมันมี ค่าอย่างไรที่บอกว่าค่าสูงแล้วนะอันตรายแล้วนะหรือว่าเราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรให้มันลดค่า2ค่าของสารตัวนี้เกิดขึ้นขอเรียนเชิญนะครับไม่ว่าจะคุณวิโรจน์นะครับท่านไหนก่อนก็ได้นะครับคุณวิโรจน์คุณศิลาหรือคุณไพรัตน์ก็ได้เรียนเชิญเลยครับ ตอนนี้อยู่ใน ซูมของเรานะครับ
ครับครับกลับนมัสการพระอาจารย์ทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีท่านปลัดวิจารณ์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับคือผมชื่อวิโรจน์จันทร์ศรีครับห้องปฏิบัติการไดออกซินเอกชน เพื่อใช้ตรวจสอบสารประกอบไดออกซินฟูแรน ในสิ่งแวดล้อมนะฮะส่วนหัวหน้าไพรัตกับหัวหน้าศิลาวันนี้ติดภารกิจนะฮะต้องไปเก็บตัวอย่างอากาศเพราะฉะนั้นทั้งสองท่านคงเข้าไม่ได้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนในฐานะห้องปฏิบัติการนะฮะ ตามที่ท่านผอ.ผานิชผอ.กัญจนาแล้วก็ท่านปลัดวิจารณ์แจ้งให้ทราบนะฮะผมสรุปกลมๆอย่างนี้ ในประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่มีการควบคุม ไม่มีกฎหมายควบคุมเกี่ยวกับการปล่อยทิ้งอากาศ จากเตาเผาศพนะฮะที่มีที่ ผมหมายถึงตัวไดออกซินกับฟิวแรนแต่ในกร